เบิ่งกอนี่ครับพี่น้อง นั่งเอาก็คักรถบัดนี้ ปุ่น สั้นจังลางอยู่ครับ มีแต่แนวเดียวพี่น้อง เบิ่งครับ อู้ย อลังการ ปะโถ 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 ปุ่นน่ะ หน่อน้อย ซุ่มสิซ้อนออกก็เต็มอยู่ครับ อี เบิ่งดูพี่น้อง หัว งามครับ ไอ้ตะลุ่นนี่ไหม กอเดียวสี่หน่อคุ้มค่าครับ พอซุป บรรยากาศอยู่เทิงภูพี่น้อง 2 ต่อ 2 คันมาอยู่ในเขตวัดสิแหย่ใส่กอไผ่บาดอยู่นี่ <laughs> คนชวนมา สวัสดีทักทายพี่น้องครับผม มื้อนี้มาหาหน่อไม้อยู่ภูครับพี่น้อง บ่าวหนองบัว ขึ้นภูครับมื้อนี้ หาหน่อไม้ หาหน่อฮวกครับ มีแต่กอไผ่ครับ สนุกเอาแล้วครับ หน่อไม้กำลังออกใหม่ๆ เพิ่งขึ้นมาฮอดปลายภูครับ ตอนขึ้นบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง มา หอบคักโพดครับ ตอนขึ้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง สั้น เอาครับ รับชมไปนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้คิดว่าน่าจะได้พอสมควรนะครับ เพราะว่าออกแน่อยู่ครับหน่อไม้ นี่ ไผ่ลวกเนาะครับเนาะ ไผ่ลวกภูเขาครับ เพราะว่าอยู่นามันเริ่มเซาออกแล้ว นี่ครับ เบิ่งครับ อ่อนๆครับ ออกใหม่ๆ นำติดตามกันครับ พี่น้อง หน่อสวยๆเนี่ย ไปแล้วครับ นี่จะกอฮวกเด้อพี่น้อง ข้างบนข้างล่างแม่นกอฮวกครับ หน่อไม้มันก็พวมออกครับ นี่กอนี้ครับ ตรงกอนี้ ลองรอเบิ่งครับ หนึ่ง สอง อันน้อยๆบ่ทันเอาครับนี่ ซุมสิบ่ทันเอา เอาเป็นยาวก่อน นี่เอาได้ครับนี่ นี่ก็เอาได้ครับ อุ๊บ โอ้ ได้หลายหน่อเลยก่อนนี่ กอเดียวได้หลายหน่อเลยครับ งามบ่ครับ หน่อฮวก ไผ่รวกภูเขา ครับ เบิ่งหน่อนี่ครับพี่น้อง บักใหญ่ เอียบเลย ขาวโบ๊ะ ครับ เบิ่งกอนี่พี่น้อง อย่างคักเลย หน่องามครับผม อี เบิ่งดูพี่น้อง หัว งามครับ ไอ้ตะรุ่นนี่ไหม กอเดียวสี่หน่อคุ้มค่าครับ พอซุป ซุมกำลังออกก็กำลังออกครับ กำลังเริ่มออก กอเดียวครับ มันบ่มีคนมาก็มีฮอยคนมาอยู่ พอได้อยู่ครับ ไปครับ เรื่อยๆ ครับ อันนี้บ่แน่ใจครับว่าหน่อหยังพี่น้อง แต่ว่าหน่อใหญ่ เบิ่งลำมันคือก่อสร้างไผ่เหรอครับ จักแม่นบ่แม่นดอก เอาไปเพื่อได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อมันงามดี เป็นตาอ่อนดี คือก่อสร้างไผ่ครับ บ่แน่ใจว่าไผ่อีหยัง ซุมนี้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ หน่อใหญ่หน่องามดี คล้ายก่อ คล้ายๆ หน่อสร้างไผ่ มึงหน่อเพิ่นนะ ผมว่าก่อสร้างก็บ่แม่น สังเกตเบิ่งลำไผ่ บ่แน่ใจว่าไผ่หยังครับ แต่ว่ามันไผ่ฮวก หน่อก็สิประมาณนี้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ หมดแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มีตากล้องจำเป็นมานำครับ ยังบ่บอกดอกว่าผู้ใด ตากล้องยังบ่ทันพร้อมออกกล้องครับ แต่หัวเวลาพี่น้องกันสิฮู้เด้อ สามหน่อแล้วครับมื้อนี้ โอ้ หน่อยกำลังออกก็มี ออก ไปสามครับ เบิ่งกอนี่ครับพี่น้อง นั่งเอาก็คักรถบัดนี้ ปุ่น สั้นจางลางอยู่ครับ มีแต่แนวเดียวพี่น้อง เบิ่งครับ อู้ย อลังการ ปัดโท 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 ปุ่นน่ะ หน่อน้อย ซุ่มสิซ้อนออกก็เต็มอยู่ครับ พี่ ข้างในก็มี โอ้ เลือกเอาแต่หน่อมันยาวครับ ฟังปุ่นก็มันหน่อยปุ่น ปัดโท ออกกักออกแน่ เลือกเอาซุ่มมันยาวๆก่อนครับ ซุ่มน้อยๆสิให้มันใหญ่ก่อนครับพี่น้อง โอ้ ปึ๊บ กล้องเอามาทางพี่ตากล้อง อ้อม อ้อมพุ่น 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 เออ ตากล้องเพิ่นอยากมานำ เพิ่นอยากชวนมา เพิ่นอยากได้หน่อไม้พะนะ นี่ครับ ตัดทุกก่อนไหม มันกำลังสิยาวก็อีกหลาย ได้บ่ตั้ง โอ้ย มันยาวปานใด โอ้ย ก่อน มันยาวก่อน ให้ผู้อื่นมากินนำ ครับ เบิ่งกอเดียวครับ เอามาไหมล่ะ กอเดียวครับ ไผ่รวกภูเขา งามงาม อู้ งามครับ งามพี่น้อง งาม พอดี พอดีแซ่บซ้ำนี่ ลุงนี่ มีแต่กอฮวกเลยครับ กอฮวกหลาย แต่ว่าหน่อบ่ทันออกปานใดครับ ยังเป็นหน่อน้อยอยู่ โอ้ยคนเมาแล้ว หน่อไม้มันยังออกบ่ทันหลายครับพี่น้องพุ่นกำลังพุ่มจี้ขึ้นมา หน่อนางดิน เสียมมาขุดไปต้มแซ่บปานหยังเด้อ แต่ว่าก็มีฮอยคนมาหาอยู่ครับ ฮอยเปลือกกองเต็มอยู่ ฮอยคนมาเอาคือกันครับ ป่าฮวกพี่น้องพุ่น เดี๋ยวไปมีแต่กอฮวกครับ กอฮวก หน่อไม้มันออกหลาย อีกจัก 2 อาทิตย์ครับ 2 อาทิตย์น่าสิออกหลายอยู่ ซุมนี่ 4-5 มื้อก็พอเอาไปต้มครับ ผลงานครับพี่น้อง ได้เกือบ 2 ถุงครับ หน่อก็งามอยู่ครับ งามอยู่พี่น้อง เกือบ 2 ถุงอยู่ครับ บัดนี้สิเอาลงครับบัดนี้ ลงภูนี่ งานเมื่อยคือกันครับ เบิ่งทางลงภูดูบัดนี้ สั้นวานอิหยัง คิดยากเดี๋ยวลง อีนาง แบกลงเด้อหน่อไม้ ผู้ใดชวนมาก็แบกลงตั๊ว บรรยากาศอยู่เทิงภูพี่น้อง 2 ต่อ 2 คันบ่อยู่ในเขตวัดสิแหย่ใส่กอไผ่บาดอยู่นี่
หลาย
คนชวนมา แค่นี้แหละครับ ผู้พามา มันอยากมาหาหน่อไม้ นางบัวบ่ทันเปิดโตปานใดดอกครับ ให้ชัวร์กว่านี้ก่อน เดี๋ยวมันสิบ่ดีต่อเพิ่น แม่นบ่อีหล่า
เวลาก่อน
ถึงเวลาก่อนบ่ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้ลงครับ ยุงก็หลายหลาย เบิ่งยุงตอมดากเจ้านะ เจ้าแบกลง อ้ายสิถ่ายคลิปเด้อบัดนี้ <laughs> โอเคบ่
บ่ได้ย้านเด้ล่ะ
บ่ได้ย้านเด้ล่ะพี่น้อง
ลากเขาหมด
เก่งอยู่เด้อ มันปีนภูได้ เมื่อยบ่
ธรรมดา
ธรรมดา อ้ายคือเมื่อยแต่สั่น <laughs>
ขนาดอ้ายย่างในที่ที่ราบก็ยังหอบอยู่
ทางที่เราก็ยังหอบอยู่
อืม
ผมก็อายอ้วนเนาะอายบ่ได้จ่อยคือเจ้าเนาะ
อย่าว่าจ่อยเขาเอิ้นว่าคนหุ่นดี บูลลี่หุ่นกันเดะ
เนี่ย ให้พี่น้องเห็นตัวข้างหลังนี่นะครับ <laughs> เอาไว้เป็นปริศนาต่อไปก่อน
อืม
นั่งก็ลุยดีด้วยล่ะ ลุยดีบ่พี่น้องขึ้นภูหาหน่อไม้นำผมได้เสย
สบายมาก
สบายมากพะนะ คันว่าถ่ายเบิ่งแล้วก็สิมีผู้ถามผมว่าผู้ใดมานำไผผู้ใดถือกล้องให้อีกคือเก่า เอาเห็นซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวจังน้อยจะเอาหน่อไม้ลงแล้วครับนั่งส้มแห้งจักบาทก่อน ไปครับพี่น้องเอาหน่อไม้ลงภูครับบัดนี้ นี่ครับวิธีครับมัดใส่ปลายไม้อย่างนี้โอ้ไม้อ่อนเถอะ บ่หักกลางทางดิ เป็นความสั้นครับ คนกับหน่อไม้อันใดสิลงภูก่อนกัน สั้นครับ คนอยู่นู่นหน่อไม้อยู่นี่ โอ้โห
โอ้คือลงแฮงแท้
เสร็จงานนี่ไปเป็นลูกหาบภูกระดึงได้เลยเด้อ เป็นไงเมื่อยบ่ สู้อยู่บ่
สบาย
สบายอีกแล้ว
อืมสบายมาก
อ้ายคือเมื่อยแต่ซั่น
<laughs>
นี่สิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไหวบ่เนี่ยก็ยังเมื่อยไวแท้ ยุงหลายหลายครับพี่น้อง โซนนี้มันเป็นโซนก่อสร้างครับ โซนหลายสิเป็นก่อสร้าง หน่อซางสิอยู่ ถ้าสมมุติภูสูงๆครับ ล่างสุดสิเป็นกอไร่ กลางๆสิเป็นกอซางครับ กอฮวก ยอดภูครับ ของแซ่บอยู่สุดปลายภูเลยพี่น้อง สองกระสอบ บ่เอาไปฝากแม่เฒ่าป้อย แม่นบ่ ไปฝากแม่เฒ่าป้อยนะ แบ่งกันสองเฮียนครับ
แบ่งกัน
แบ่งกันไปกิน เพิ่นว่าเพิ่นอยากเลยมาเล่นภูเล่นเขา อยากมาหาหน่อไม้ก็เลยพาเพิ่นมา ผมก็ว่าผมสิบ่ได้มาภูหรอกปีนี้บ่มีหมู่
ก็ดีเด้อ
ถ้าอยู่นั่งสู้ชีวิตอยู่
สู้ชีวิตมากเลย บางทีชีวิตก็สู้กลับ
ยุ่งยองมันปูลกปกเบิดแล้วบ่ ไปครับ ต่อครับ ว่าฝันที่เป็นจริง เห็นแสงสว่างแล้ว เดี๋ยวเห็นรถเจ้าของดีใจหุ่มๆแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ครับ ลงภูมานั่งก็ไปหาหน่อซางต่อครับ ว่าสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มปะนะพี่น้อง พี่น้องอย่าฟ้าวถามผมหลายนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ก็คุยกันมาสักพักหนึ่งครับ บทสรุปก็ยังบ่ทันแน่ใจหรอกครับ เดี๋ยวถ้าสถานการณ์มันดีกว่านี้ ก็ค่อยเปิดตัวอีกเทื่อหนึ่งครับ หลานสะใภ้ ว่าที่หลานสะใภ้บ่ ผ่านบ่พี่น้อง ลุยดีอยู่ครับ เป็นแต่ไปสางป่าไว้ ยายสะอาดอยู่ อีเก่ง นี่บ่ล่ะหนู คนแถวบ้านครับ หมู่บ้านบ่ไกลบ่ไกลกันปานใด อุ้ย ฝูงยุง อลังการ หน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มปะนะ โอ้ ลุยดีอยู่ครับพี่น้อง ผ่านบ่ผ่าน ให้พี่น้องซอยพิจารณาครับ เอา สู้เขาอีหละ อยู่บ้านบ่มีหน่อไม้กินบ่จั่งใด เห็นหน่อไม้แล้วแล่นตำเอาว่าซั่น เอาเลย หน่อซางครับ หน่อซางพุ้น
เนี่ยนะ ตัดเลยนะ
ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มคักปานหยังต้นน่ะ ก่อสร้างครับ สูงริบลิ่ว ลำใหญ่ ซางป่าครับ บ่แม่นซางมน นอนลงจุ้มจี้อยู่พี้ ขุดเอาจั่งสิคัก
อ่อน
อ่อนดีต่อ บางคนก็ไปแกงกันได้คือกัน
ต่อเลยนะ
ครับ หลายๆ ฝากแม่เฒ่าปล่อยต่อ คือแม่เฒ่าปล่อยฮักลูกเขยปล่อยมื้อนั้นเด้ <laughs> ยังหัวไหมล่ะ
มันได้จะไปอะ
ละจังอ่อนดี มันต้องเอาเสียมมาขุด จั่งสิได้เลิก อันนี้มันหน่อหยังคือแดงๆ สิ คือหน่ออะไร หน่อกระสะบ่
ไม่ทำไม
หน่ออิหยังบ่นี่ หน่อกระสะหรือหน่ออะไร กอไลมันบ่ใหญ่ปานนี้บ่แม่นติ หลายหน่อเจ้าอยู่บ่ แล้วแต่เจ้าเด้ เอาเบิดไว้นั่งนี่
เอาหมด
มันจะอ่อนบ่ อันใดมันอ่อนแซ่บรสล่ะ
เอาไปแกง
ไปแกง เออ กินดีติหน่อไม้
ก็พอกินได้เด้อล่ะ กินดีอยู่ ยามมันอึดก็มากิน
เออ หาเก่งเป็นแต่กินดีดอก หน่อฮวกสอง อันนี้หน่อซางพี่น้อง หน่อซาง หน่อซางครับ หน่อซาง อ้าย ครับ มื้อนี้มาหาหน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อฮวกสองถุง หน่อซางเคิ่งถุงครับ พอแล้วพี่น้อง เมื่อย แต่ว่าก็ว่าสิแวะหาหน่อไร่นำข้างทางอยู่ จักสิมีบ่มีครับพี่น้อง พอได้ต้ม ลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับคลิปนี้ โชคดี สวัสดีครับ ตากล้อง มาอีกบ่มื้อรุ่น
มาคือเก่า
เอาเด้อ ตากล้องสู้ตายตัวนี้ ไปเฮาครับ
ไป